ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชม ที่ดินนะครับพร้อมบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้เป็น สวน ขนุนนะครับสวนขนุนกับสวนกระท้อนนะครับ ตั้งอยู่ตำบลบ้านพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ห่างถนนสามสามตัดใหม่นะครับ ห่างถนนเส้นสามสามตัดใหม่แค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับหนึ่งกิโลครึ่ง นะครับแล้วก็ห่างห้างโรบินสันปราจีนบุรี เจ็ดกิโลนะครับห่างตัวเมือง ตัวจังหวัดปราจีนเลยนะครับแล้วก็ตลาด ห้างโรบินสันสถานีรถไฟนะครับเพียงแค่เจ็ดกิโลเท่านั้น อยู่ในชุมชนนะครับ เพื่อนบ้าน ไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อย สภาพทางเป็นอย่างนี้นะครับก็ลงจากถนน เอ่อ เราออกไปตรงเนี้ยนะครับประมาณร้อยเมตรนะครับไปถึงตรงนั้นจะเป็นแยกแล้วเราก็ เลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปอีกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณร้อยเมตรนะครับสภาพทาง เข้ามาถึงที่ต้องการจะขาย เป็นทางลูกรังอย่างนี้เลยนะครับกันไว้สี่เมตร เข้าจากลงจากถนนลาดยางมาสองร้อยเมตรนะครับ ก็มาถึงที่ที่ต้องการจะขายนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชม นะครับจะพาเข้าไปชมด้านใน นะครับจะพาเข้าไปชมด้านใน สภาพทางก็เป็นแบบนี้นะครับบัตรเข้าไปจอดรถอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับสภาพทาง เข้ามาจากถนนลาดยางสองร้อยเมตร นะครับเป็นสวน ขนุนอ่อนนะครับขนุนอ่อน นี่นะครับ หลักเขตนะครับตั้งแต่ตรงนี้ นะครับจะมีหัวหมุดอยู่นี่เลยนะครับ หัวหมุดตรงนี้ แล้วก็ตรงไปชนคลองเลยนะครับตรงไปชนคลองคือด้านฝั่ง ขวามือของหมัดเนี่ยนะครับที่บัตรจอดรถเดี๋ยวบัตรจะพา เดินตรงไปชนคลองนะครับไปดูคลองน้ำ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นร่องน้ำรอบเหมือนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชม นี่นะครับ เป็นสวนขนุน สี่ไร่หนึ่งงานนะครับเจ็ดสิบห้าตารางวา นะครับอยู่ในอำเภอเมืองเลยนะครับตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ ติดคลองด้วยนะครับ ติดคลองแต่ว่าทาง คุณลุงนะครับต้องการจะขายนะครับ คุณลุงแกก็อายุเยอะนะครับ อายุเยอะแล้วทีนี้ก็ เกษียณนะครับเกษียณงานมานะครับก็ มาอยู่ นะครับก็ มีบาดาลด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นบาดาลนะครับ ขึ้นอยู่ตำบลบ้านพระ นั่นนะครับสภาพบ้าน นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเดินชมนะครับ อันนี้ให้ชมด้าน นะครับ สี่ไร่นะครับสี่ไร่ หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวา ห่างถนนสุวรรณศรเส้นสามสาม หนึ่งกิโลครึ่งแล้วก็ห่างตัวเมืองปราจีนบุรี นะครับเจ็ดกิโลเท่านั้น ราคานะครับคุณลุงตั้งไว้นะครับ ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาท ราคานี้ต่อกับคุณลุงโดยตรง นะครับอันนี้เป็นด้านคลองนะครับ นี่เลยนะครับด้านคลอง หลักเขตของเรานะครับก็จะมา ชนคลองเลยนะครับ นี่นะครับ อยู่ในชุมชนนะครับตรงข้ามคลองเนี่ย จะเป็นทางคอนกรีตนะครับเป็นทางคอนกรีต มีเพื่อนบ้านอยู่ล้อมรอบ นะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะครับ นะครับ แปลงที่ติดกับของเรานะครับก็ อ่าเป็นเนี่ยแปลงที่ติดกับแปลงของเราเนี่ยครับเป็นสวนทุเรียน นะครับแล้วก็เป็นสวนผสมกระท้อน นะครับแต่ของเราคุณลุงนะครับ อ่าคุณลุงก็อายุเยอะแล้วนะครับไม่ได้ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับคลองนะครับสภาพคลอง น้ำดีนะครับขนาดหน้าฝนนี่น้ำยังไม่ขาดเลยนะครับแล้วก็ไม่ท่วมด้วย นะครับน้ำ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเป็นคลองเล็กๆนะครับ เนี่ยนะครับมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี นะครับ ตั้งแต่ตรงหน้านู้นนะนะตั้งแต่ตรงหน้าที่บัตรให้ดูทีแรกนะครับก็ตัดตรงมาเนี่ยมาชนคลองเนี่ยนะครับ แต่หลักมุมด้านนี้บัตรยังไม่เห็นนะครับ ว่าอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ครับ นี่เลยนะครับแล้วก็ มีบ้านอีกหนึ่งหลัง ราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับต่อไร่สี่ไร่หนึ่งงานกับอีก เจ็ดสิบห้าตารางวา นี่นะครับคลองจะเป็นแบบนี้ นะครับ ตำบลบ้านพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินตั้งอยู่หมู่สิบนะครับ ด้านนี้นะครับจะติดคลองยันเกือบถึงท้ายแปลงเลยนะครับ แล้วรูปแปลงนะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับ อยู่ปลายนิ้วโป้งบาทนี้เลยรูปแปลงจะเป็นแบบนี้ นะครับ รูปแปลงเป็นแบบนี้เลยนะครับอันเนี้ยตรงนี้เป็นคลอง นะครับแล้วทางที่บัตรเดินมา ถ่ายที่แรกก็จะอยู่อยู่ตรงนี้นะครับระบุเป็น กันเป็นแนวทางไว้ชัดเจนนะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับนี่เลยนะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้ สี่ไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบห้าตารางวานะครับแบบนี้เลยนะครับ ในแปลงก็จะมี เป็นสวนขนุน แล้วก็กระท้อนนะครับแต่ทุเรียนไม่มีนะครับเพราะว่าทาง คุณลุงไม่ได้ปลูกไว้นะครับ ด้านนี้จะติดคลองนะครับราคาไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาท คุณคุณท่านใดที่มา ซื้อก็สามารถลงทุเรียนได้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นสวน แบบนี้นะครับ ห่างถนนตัดใหม่นะครับเส้นสามสามตัดใหม่ที่ตัดจากอำเภอ ปากพีนครนายกนะครับ เพียงแค่หนึ่งจุดห้ากมเท่านั้นเองนะครับหนึ่ง กิโลอีกห้าร้อยเมตร นี่นะครับเป็นคลองรอบแบบนี้เลย นะครับเป็นคลองรอบ เป็นพื้นที่โคก สวนกระท้อน นะครับปลูกอะไรก็งามนะครับที่ดินในตัว เมืองปราจีนบุรีนะครับ นะครับ กระท้อนนี่เต็มแปลงเลยนะครับกระท้อนกับ ขนุนนะครับ กระท้อนกับขนุนเป็นพื้นที่เตียนๆแบบนี้ นะครับด้านด้านริม ก็จะขุด เป็นคลอง ไม่ใช่คลองขุดนะครับเป็นคลองสาธารณะนะครับเนี่ย นี่นะครับแบบนี้เลย นะครับคลองก็กว้างประมาณสัก โอ้กว้างโขนะครับกว้างประมาณสัก สิบเมตรสิบห้าเมตรได้เลยนะครับ แล้วก็ยาวไปนะครับ ขอบเขตที่ของเราก็ยาวตามคลอง นะครับเหมือนอยู่เป็น เนี่ยนะครับ มองกันโล่งๆแบบนี้นะครับคุณลุงต้องการจะขาย นะครับ มีบ้านพักให้อีกหนึ่งหลังด้วย ราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับต่อไร่นะครับสี่ไร่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบห้าตารางวา แล้วก็ขายพร้อมบ้านสิ่งปลูกสร้างนี้ไปด้วยเลยนะครับบ้าน เนื้อที่บ้านเนี่ยถมไว้นะครับถมไว้ค่อนข้างจะ สูงเลยทีเดียวนะครับก็ สูงกว่าระดับก็ประมาณสักแปดสิบเซน นะครับก็จะให้มองเห็นรอบๆเลยนะครับทั้งหมดเลย นะครับเสียงรถถนนตัดใหม่ก็ยังได้ยินเลยนะครับเนี่ย นะครับ ลงจากถนนลาดยางมาสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง นะครับ ทางก็กันไว้เป็นระบุเป็นทางสาธารณะชัดเจน นะครับ คุณลุงต้องการจะขายนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจโควิดนะครับก็ สวนก็ดูแลไม่ไหวนะครับอายุก็เยอะแล้วนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบแล้ว แล้วด้านนี้ก็ติดกับรั้วของเพื่อน นะครับมีจะมีรั้วไม้ไผ่ทำไว้ นะครับทำไว้แบบนี้เลย คุณคุณท่านใดที่มองหาที่พักยามวัยเกษียณนะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ หลักเขตด้านนี้นะครับก็จะเป็น คือไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะมีคนมาลุกล้ำนะครับ เพราะว่าทางทำเป็นร่องเล็กๆไว้ลักษณะเนี้ยนะครับเนี่ย ทำเป็นร่องน้ำเล็กๆไว้นะครับ นะครับรอบแปลงเลยนะครับ แล้วอีกด้านนี้ก็เป็นด้านทิศตะวันตกแปลงนะครับก็มีเพื่อนบ้านนะครับติดๆกัน นะครับเพราะอยู่ในตัวเมือง นะครับในตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ห่าง สถานีรถไฟปราจีนบุรีห้างโรบินสันปราจีนนะครับ สำนักงาน ต่างๆนะครับเจ็ดกิโลเท่านั้นเองนะครับห่างถนนตัดใหม่เส้นสามสามสุวรรณศร หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับแล้วก็ นครนายกยี่สิบหกกิโลนะครับ ห่างตัวเมืองนครนายกยี่สิบหกกิโล นะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยสิบ อ่า หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลชลบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับแล้วก็ เปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับเจ็ดสิบแปดกิโลนะครับ ฉะเชิงเทราเจ็ดสิบแปดกิโล นะครับขายที่ เนื้อที่สี่ไร่พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลัง เป็นที่สวนนะครับอันนี้ไม่มีทุเรียน นะครับเป็นสวนขนุนกับสวนกระท้อน นะครับ สวนขนุนกับสวนกระท้อนนะครับ วันนี้นะครับทางคุณลุงก็ไม่อยู่นะครับคุณลุง คุณลุงก็ไม่อยู่นะครับคุณลุงแกออกไปตลาดนะครับ คุณลุงแกออกไปตลาดก็เลย ไม่ได้เปิด ภายในให้ชมนะครับก็ให้ชมแค่สภาพ เนื้อที่นะครับ เป็นที่ คุณลุงนี่ตั้งบ้านไว้ กลางแปลงเลยนะครับ กลางเนื้อที่เลยแล้วก็ที่ล้อมรอบ นะครับนี่เลย ปัจจุบันนี้คุณลุงก็อยู่นะครับอยู่เนี่ยนะครับแต่คุณลุงต้องการจะขาย นะครับเป็นบ้าน สภาพก็ยัง โอเคนะครับก็ถือว่าสภาพบ้านก็ยังโอเคอยู่นะครับ มาซื้อ ที่ดินนะครับเราก็ได้ที่ดินนะครับบ้านก็เป็น สิ่งแถมไปนะครับ นี่นะครับสภาพก็ยัง โอเคนะครับภายใน ก็ปูกระเบื้องไว้ทั้งหลังนะครับ มีห้องน้ำด้วยในตัวเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีห้องนอน อีกห้องหนึ่งมีห้องโถงนะครับแล้วก็ติดแอร์ ให้เรียบร้อยนะครับ ที่ดินในอำเภอเมืองก็ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะครับปกติมีแต่ล้านห้าล้านแปดสองล้าน อันนี้ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับบรรยากาศน่าอยู่เลยทีเดียว ไฟฟ้ามีเรียบร้อยนะครับมีเจาะบาดาลให้ด้วย นะครับสนใจก็โทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพา คุณคุณทุกท่านพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาชมพื้นที่จริงแล้วคุยกับ คุณลุงได้โดยตรงนะครับ นี่เลยนะครับสภาพแบบนี้ บรรยากาศน่าอยู่นะครับ มีแท้ง น้ำให้อีกด้วยหนึ่งลูกนะครับ นะครับคุณลุงก็ไม่ได้เอาไปนะครับอันนี้ก็ อ่าคงจะยกให้ทั้งหมด นะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับอ่า คุณลุงแกขายที่นะครับแล้วก็พร้อมบ้าน นะครับส่วนทุเรียนอันนี้เราต้องมาปลูกใส่เอาเองนะครับ นะครับอันนี้ต้องการขายส่วนราคามาต่อรองได้โดยตรงนะครับ นะครับคุณลุงตั้งไว้หนึ่งล้านสองแสนบาทก็น่าจะต่อได้ประมาณสักหนึ่งล้านถ้วนนะฮะ นะครับแล้วเศษก็อะไรก็ขอปัดแถมกันไปก็ว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์ นะครับสำหรับวันนี้บัตรขอฝาก ที่สี่ไร่สองงานอ่าสี่สี่ไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบห้าตารางวาราคาไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ